มนทิลาพาเที่ยวอีสานสู่ตำนานย่านมาแคนแอนโล ผ่านดินแดนแคว้นเมืองยาโม เข้าขอนแก่นแงนเบิงผ้าไหมโชโยหนองบัวอุดรแล้วไปนอนหนองคาย จากมุกดาหารไปย่านยาโสธรบึงงามงอนฟ้อนบุญบังไฟ เข้าสารคามข้ามไปเมืองร้อยเอ็ด สวยเสด็จสาวบึงการบ้านไพร เลยกาฬสินธุ์อินชัยภูมิเมืองใหญ่ไปสกลผู้ไทยไต่ผู้พานต้านลม แดงองตรงตะเวนลงลับป่า มนทิลาพาไปธาตุพนมแห่เหือไฟไหลไปตามน้ำโขงชื่นหัวใจเมื่อได้ไกลชิดชมองค์พระธาตุพนมแห่งพระบรมศาสดา
ปู่กินทิพย์เกสร ยายกินเกศเพชร
วันนี้เรามาถึงนะคะ ปู่เนาะ
ค่ะ
กับเป็นปู่ฤาษี
มุนี
เป็นปู่ฤาษีมุนี
แม่นปู่
ค่ะ
นะคะ
ฤาษีบัวไล ปู่ฤาษีมุนีนาคราช
ค่ะ ปู่คะ
ค่ะ
วันที่ ลูกศิษย์จะเข้าพบ เป็นวันอย่างค่ะวันพระนี่เขาได้บ่หรือว่า
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
แล้วแต่ลูกหลานสะดวก
ค่ะ
แต่คันมันเป็นทุกข์ห้ามมา ท่านสบายใจแล้วจังมา
ค่ะก็มาได้เนาะ
ค่ะแม่น
นะคะ
ก็มาได้ทุกเวลาแต่ว่ามา
ค่ะ
ถามว่าลูกหลานนั่นสบายใจแล้วบ่บ่เป็นทุกข์บ่บ่มีแนวขีดกั้นบ่มาหาปู่ต้องมาแบบสบายสบาย
ค่ะ
มาแบบใจเย็นอย่าให้มันเป็นทุกข์
ค่ะ
ค่ะ
คันมาเป็นทุกข์อย่ามา มาคุยกันมันก็ไม่เข้ากัน
คุณยายคะ
ค่ะ
หลวงปู่ก็เป็นปู่นี่เป็นปู่ฤาษีที่อยู่
นะ
ค่ะ
ในศีลเนาะ
แม่น
พุทธคุณพระพุทธเจ้าก็คือทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับจิตใจแล้วก็พลัง
แม่น แม่น
ค่ะ
ศรัทธานะพี่น้อง
พุทธคุณธรรมคุณ
นะคะ
แม่น
สังฆคุณเพิ่นว่า
เฮาก็บ่ได้ว่ากันเนาะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่ายายวันนี้นะคะที่มาพบวันนี้นะคะปู่นะคะเป็นผู้ที่ใส่สมุนไพร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โรคภัยไข้เจ็บบ่ย่านฤาษีบ่ปู่
อันนี้ไม่เป็นของธรรมชาติลูก
เป็น
มันห้าม
อืม
ธรรมชาติ
บ่ได้
ค่ะ
มันห้ามบ่ได้เพราะเกิดมาทุกคนนี่
ห้ามไม่ได้ เพราะมันเป็นเกิดตามธรรมชาติไม่ได้เกิดมาจากอะไรมาทำมาสิงมา
มันเกิดมานี่
ค่ะ
สู่ไม่
แม่น
มันบอกมันคนละแนวเนาะปู่
ครับทุกคนนี่ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วดินน้ำลมไฟนี่
ค่ะ
บ่อันหนึ่งกับอันหนึ่งมันอ่อน
มัน
เนี่ย
เสื่อมได้ตามกาลเวลา
ครับฉะนั้นเฮาจึงหาแนวมาเสริม คืออัน พ่อปู่แม่ย่าเฮาแต่กี้แต่ก่อนแม้แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านี่เพิ่นก็ยังหมอ เนาะ
หมอยาเก่าเนาะปู่เนาะ
แม่นหมอยาปู่ชีวก
ค่ะปู่ชีวกโกมารภัจจ์ ค่ะ
ปู่กรมลพัฒน์
แม่น
อีแม่เป็นผู้ที่เอาสมุนไพรหยังแม่ให้ปู่เฮา
เกศเพชรทิพย์เกสร
เกต
โอ้ทิพย์เกสร
ทิพย์เกสร
ปู่ทานทิพย์เกสรเป็นอะไรคะปู่คะ
ค่ะ
ปู่เป็นหลายโรคลูก
สังขารของปู่
เบาหวานความดัน
ค่ะ
ไตเสื่อม
ค่ะ
โรคหัวใจ
ค่ะ
โอ้ยนี่ โรคมาร่วมอยู่นี่เบิด ก็อนุญาตจนได้ตัดตีนนี่เห็นบ่
ค่ะปู่อันนั้นเบาหวานแม่นบ่ปู่
ค่ะคุณ
เบาหวาน
เบาหวานค่ะ
โอ้โห
เบาหวานขึ้น880
ถือว่า ค่ะ
อุ๊ยปู่บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
หมู่เขาตายเบิด ยังปู่ผู้เดียว
คัน 80นี่อิหยังก็800บ่พอ
โอ้
บ่ยังเด้
880หมู่เขาขึ้น400ตายเบิด
ค่ะแม่น
โอ้โหต้องตัดเท้า
ต้องตัดอันนี้มันเปื่อย
เป็นแผล
มันเน่า
ลูกได้ยินแบบนี้แหมปู่ ลูกได้ยินว่าบางท่านจังซี่เนาะค่ะจะป่วยนะคะ บางเทื่อเพิ่นสิมีหมอธรรมเนาะค่ะคุณยายเนาะหมอธรรมเนี่ยคันบ่อยู่ในศีลกินในธรรมหรือว่าบางท่านก็จะไปบวชจังจะอยู่ได้อยู่ในชายอยู่ในครองผ้าเหลืองก็จะไม่มีการป่วยการเจ็บนะคะคันซึกออกมาเป็นคนธรรมดาก็จะเจ็บจะป่วย
ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เหมือนปู่คือกันบ่ค่ะ เมื่อก่อนนี่ป่วยมากกว่านี้ไหมคะ
ปู มันจังสี่ลูกเมื่อก่อนนี่ปูป่วยนั่งบ่ได้เด้นี่ นั่งบ่ได้
เมื่อกี่ปีมาแล้วปู่
อืมค่ะค่ะ
มันจอยนี่ 4-5 ปีขึ้นหลังนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
4-5 ปีขึ้นหลังนั่งบ่ได้มันจอยหลายจอยแห้ง นั่งจังซี่ก็ก้นมันพับหนังมันพับมาผี
ครับ
<laughs> มา
ค่ะ แผลกดทับ
โอ้ย ได้ห้องขึ้นมาสูงๆเอาผ้าห้องขึ้นมานั่ง
อืม
มกอยู่
แต่ว่าก็แล้วลูกศิษย์เขามาพบนี่ก็อันเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังให้ลูกศิษย์ได้อยู่บ่ล่ะปู่คันเฮาเป็นจังซี่
ค่ะ
ก็ต้องเฮ็ดให้เขา
ปัจจุบันนี่ปกติ
ก็ต้องเฮ็ด
ค่ะ
ปัจจุบันนี่ปกติเลย
ค่ะ
ก่อนสิปกติแท้ๆก็มากินยานี่แหละมันพอไปได้ ยา เขาเอิ้นหยัง
เกตเพชรบ่คะ
ทิพย์เกสร
ทิพย์เกสร
อ๋อ
ทิพย์เกสร
ค่ะ สาธุปู่
เดี๋ยวนี้เฮ็ดงานเห็นบ่เลาะข้างเฮือนแปลนเบิด
ครับโอเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดตลอดตื่นตี 5ลงเลย
โอ้เฮ็ดเวียกคือ
เฮ็ด
เฮ็ดข้าวนำเฮ็ดหยังนำ
คนทั่วไป
คือธรรมดา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือคนธรรมดาทั่วไป
เฮ็ดคือคนธรรมดาฤาษีกับคนเนาะ
โอ้
ค่ะปู่ถามแหน่
โอ้
มาอยู่จั่งซี้มันใกล้ป่าใกล้ดง เป็นบ้านปู่หลังหนึ่งเนาะ
แม่น
สำนักตำหนักจั่งซี้
แม่น
มีผีหลอกบ่ปู่
โอ้ยนี่ก็ได้
กันสำหรับปู่ก็บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะ ผีย้านปู่
เพ ราะว่าปู่บ่ได้คิดเอาผีมาอยู่นำ
อ๋อ
คิดแต่ว่าปู่รักษาคนอื่น
ค่ะ
ผี
ยาย
เว้าง่ายๆก็คือว่าผีบ่มีแล้ว
มันก็มานำคนนี่ล่ะคันคนว่าผีมันก็มีผี
อ๋อ
คันคนว่าบ่มีมันก็บ่มี
อืม
อืม
มันอยู่นำคนอยู่นำจิตใจเฮาว่า
อืม
ค่ะ
เฮาสิเอาผีมาบ่สำหรับปู่บ่มีผี
แม่น
มีแต่คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์
ค่ะ
ค่ะ
เจ้า
บ่เคยเห็นผีหลอกตัวดำๆโม่งๆ
<laughs>
บ่มี
บ่มาในคือในแปจั่งซี้
บ่มีดอกแต่ว่าผู้มีน่ะก็อาจสิมีเพราะว่ามันปรากฏการขึ้น
อ๋อ อืม ค่ะ
ค่ะ
หรือมาจาก มโนขึ้น
ค่ะ
จินตนาการ
แม่น
อ๋อ
อืม
เขาเอิ้นมโนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มโนเอา มโนเอาว่ามีอันนั้นมีอันนี้เห็นนั่นเห็นนี่
อืม ปู่คันผู้ที่ไม่ล่มแพดล่มเพมีแนว เทียมเนาะปู่เนาะปู่ก็จะมี ถ้ำ
มี
ที่ไล่หนีจังสิบ่ปู่
แม่น
โอ้ค่ะ
เอ้า มันบ่แม่นทำไรหนี มันขึ้นอยู่กับผู้ที่มาว่า
ค่ะ
ผู้ขาเป็นอันนั้นเป็นอันนี้สงสัยว่า จะมีผีหรือว่ามีอันนั้นอันนี้มา
อืม
ปู่ก็เอา วิชาหรือเวท ศาสตร์มาเฮ็ด
อื
ให้กำลังใจว่าเฮ้ยมันต้องหนีมันต้องหาย
ม อืมต้อง
มันต้อง
เว้ากับเขาดีๆเขาก็สิไปเองอืม
แม่น เฮาก็ถ้าผีมาเฮาก็เชิญมันหนี
ค่ะ
อืม
นะภูมิมาเฮาก็เชิญเพิ่นไป
ค่ะ
หรือว่าอีหยังมาจังซี่เฮาก็
อืม
ค่ะ
อย่ามาอยู่น้ำเนื้อน้ำคิงน้ำคนเด้อ
เชิญเพิ่นออก
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะคุณยายคะ
มันคนละภพคนละชาติ
แม่น
เรามาที่นะคะ บ้านแม่ถนอม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ปู่ฤาษีเนาะค่ะคุณยายเนาะ
ปู่ฤาษีมุนีนะคะ
ปู่ฤาษีมุนีนะคะบ้านหนองม่วงเนาะปู่เนาะ
ค่ะอำเภอ
แม่น
บ้านหนองม่วงอำเภอซองดาวจังหวัด
ส่องดาว
ตำบลปทุมวาปี
สกลนคร ค่ะปทุมวาปี
ตำบลปทุมวาปี
นะคะกับพี่น้องเฮานะคะหลวงปู่นะคะเป็นพระฤาษีหรือว่าเป็นพระเป็นเจ้าหรือว่าเป็นคนธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่โรคภัยไข้เจ็บเป็นของธรรมชาติเป็นของธรรมดาเนาะปู่
แม่น
ค่ะ
ถ้าเป็นมาแล้วเราก็ต้องเยียวยาดูแลเนาะ
แม่น
ก็ต้องไปหาคุณหมอคือกันบัดยามไปหาหมอนี่ใส่สูทจั่งซี้ไปอยู่บ่ปู่
ก็ ใส่จังซี่ได้ล่ะไป
โอ้ย
ค่ะ
หมอก็ได้สวัสดีอยู่ได้ล่ะ
<laughs>
ค่ะ
หมอก็ได้ยกมือไหว้ฤาษีอยู่
ค่ะ
อัน
<laughs>
ปู่ฤาษีว่าเบิ่งดวงให้แน่เพิ่นยังว่าอยู่
ปู ค่ะ ปูกับผ้าร่างไป
ปูผ้าล่างไป
แม่น
ร่างไปร่างทัน
ยังนี่นี่แม่โอ้พระฤาษีปูสุดพระฤาษีแม่เสียดาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs>
มือนี้นะคะทางทีมงานช่องไทยบ้านทีวีนะคะลูกสลามนทิล่ายายเพียนปากประแดกบาวรักแท้เนาะได้มาที่ตำหนักปูมุนีนะคะผู้ที่ได้กินสมุนไพรทิพย์เกสรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่มีเจตนานะคะที่จะล้อเลียนหรือว่าจังใดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เป็นลูกศิษย์ปูอยู่แล้ว
มานะคะเป็นลูกศิษย์นะคะลูกหาก็ถือว่านะคะมาถามเพื่อ
ค่ะ
ความรู้เนาะคุณยายนะคะได้ยินเพิ่นว่าเป็นจังซี่นะคะมนทิลาหายของใจแล้วมื้อนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลกินในธรรม
ค่ะ แม่น กะครั้งแรกที่ได้ ครั้งแรกในชีวิตที่แม่ใหญ่ได้มาสัมผัสกับความเป็นฤาษี
ค่ะ
นะคะฤาษีปู
ฤาษีปู
ปูมุนี
ปู่มุนีนาคราช
ครั้งแรก ปูมุนีราคราช
ค่ะ
แม่น
ค่ะแต่ก่อนก็ได้ยินแต่ชื่อปูมุนีเกตแก้วที่ผมท่านยาว
อืมค่ะ
โอ้อันนั้นอยู่หนองบัวลำพู
ๆค่ะ
อืมรู้จักพร้อม
ค่ะแม่น
อันเดียวกันรู้จักกัน
บอก
อืม
รู้จักกัน
ค่ะ
แล้ว
อยู่
ฤาษีอยู่ในประเทศไทยมีกี่ท่านคะปู่
อันฤาษีแท้ๆมันก็บ่หลายดอกลูก ส่วนมากมันจะเป็น ที่เขาห่มลายนุ่งลายซื่อๆก็มี
อืม
แบบพวกที่ อาจารย์ศักดิ์จังซี่
ค่ะ
เพิ่นก็ไปหาสักลายสักหยังแต่ว่าเพิ่นก็ห่มลายคือกัน
ค่ะ
อืม
ใส่สูทดำก็มี อันนั้นก็
แล้วแต่เนาะ
เพิ่น
ถือว่าเ
บ่แต่ถ้าเป็นพระฤาษี
ก็เอิ้น
ป็นครูบา
แม่นเพิ่น
อย่างสิ
อาจารย์
ก็เอิ้นปู่คือกัน
ค่ะ
อืม
อาจารย์ปู่คือกัน
ค่ะ
แต่ว่า <laughs> บ่ได้บวชมา
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่เพิ่นสิ
แล้วแต่
วิชาอาคมเพิ่น
ข้องอาคม
ผู้ บัดนี้มันขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติ
อืมค่ะ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือบางคนก็
อืม
ห่มลายซื่อๆเพิ่นก็ปฏิบัติแบบคนธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
อืม
แบบยามมื้อแลงก็ใส่หมวกเข้าครับเข้าบาก็มี
ค่ะ
ก็ได้
ก็ได้
แล้วแต่
อันแล้วแต่ผู้ปฏิบัติ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าปู่บ่เฮ็ดแบบนั้น
คนละแนว
ค่ะ
คนละแนวกันปู่อยู่ในแนวของ
ค่ะ
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
แนวธรรมะ
ค่ะ
แม่น
เอาละค่ะพี่น้องคะ
แม่น
วันนี้นะคะเรามาพบกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้นะคะปูนะคะเฮาแชร์ความรู้สึกว่านะคะทำแบบนี้ปฏิบัติหน้าที่นี่อยู่นะคะก็ยังมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงนะคะทานสมุนไพรกับเฮาแล้วเป็นจังใดเนาะนะคะบอกให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังกันนะคะเราเคยไปนะคะสัมผัสกับคนธรรมดา
ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่ที่อยู่วัดจริงๆเจ้าอาวาสหรือว่าลูกศิษย์วัดนะคะแม่ซี่นะคะแล้วก็คนธรรมดาทั่วไปมื้อนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เฮ้ามานะคะสัมผัสกับปู่ฤาษี
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ปู่ที่มีใจเป็นธรรมะใจเมตตา
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่านะคะการที่ป่วยมันก็บ่เลือก
บ่เลือก
ผู้ใดเนาะแม่
เป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตำรวจ
เป็นสังขาร
ค่ะ
เห็นปู่นะคะ หลายๆ ท่านก็จำปู่ได้นะคะ เป็นลูกศิษย์ลูกหา
แม่นค่ะ
มีเป็นพันเป็นหมื่นนะคะเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเรานะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปฟังนะคะ ความรู้สึกนะคะแชร์ประสบการณ์หรือการเว้าเล่าให้ฟังนะคะ จากหลวงปู่เฮาเนาะปู่ฤาษีค่ะ
ค่ะลูกหลาน ค่ะ สักครู่ค่ะ
เสียงจากความรู้สึกของผู้ใช้สมุนไพรจากบ้านรักแท้
สิลืมได้จังได้บุญคุณหลวงหลายขอพูดพอเล่า กองเจินเทินท่วมน้ำท่วมเขาตื้นตันจนน้ำตาหงไหลแบบบ่จงออกมานำนำคิดพ่อคำเว้าอำลำอำลำคิดพ่อถ้อยคำจากซอกหลืบหัวใจ ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณหลายๆ ความฮักความแพงที่แบ่งปันมาให้คือเสบียงใจสู้กับความท้อ
ตำหนักธรรมสถานของปู่ฤาษีมุนีนาคราช ปู่ฤาษีบัวไลฤาษีกับคนธรรมดา การเจ็บป่วยมีมาตามธรรมชาติที่เป็นบ่ว่าสิเป็นเจ็บไข้หรือว่าปวดหัวมั่วเก้าจังซี่ก็เป็นของธรรมดาของปุถุชนของมนุษย์ทั่วไป นี่มันก็เกิดขึ้นได้เฮาสิหลีกเรื่องการเจ็บป่วยเป็นไปบ่ได้เพิ่นเอิ้นว่าพยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนัตติโตนี่เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มันก็ไข้เป็นธรรมดาของสัตว์โลก เจ็บได้คือกันเบิดเฮาสิหลีกเรื่องการเจ็บไข้เป็นธรรมดานี่หนีบ่ได้เพิ่นเอิ้นชราธิธรรมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะหลีกเรื่องเป็นความแก่นี่เป็นไปไม่ได้ โอ้ยฤาษีกับมนุษย์ธรรมดาเฮานี่ล่ะคนธรรมดาคือกันผิดแต่ว่าฤาษีเพิ่นถือศีล ถือศีลถือสัจจะอยู่ในขอบเขตของศีลอาการของปู่นี่เป็นมาหลายอย่าง มันเน่าตามคอนี่ มันเน่ามันระบมเป็นหนอง มันปวดมันอยู่บ่ได้ ก็เลยได้ไปตัดเบาหวานมันขึ้น อันเขาว่าเลือดบ่ขึ้นเลี้ยงประสาทปลายตีน เขาก็เลยไปตัดออก โอ้ยทรมานลูกละปวดนอนบ่ได้ นอนบ่ได้นอนไห้นอนห้องอยู่ ออกจากตัดอันนี้ปั๊บมาอยู่บ้านอันนี้มันดีแล้ว มาเป็นโรคหัวใจต่อ เป็นโรคหัวใจต่อ ไปเฮ็ดบอลลูนอีก ออกจากหันไตเสื่อม เป็นตั้งแต่เบาหวาน ความดัน ไตเสื่อม โรคหัวใจพอมันเป็นขึ้นคักๆมันแน่นหัวใจแล้วมัน ไปเบ่ง มันเบ่ง <laughs> มันเบ่งบ่ได้ อึกอึก มิดจัดไปเลย เขาเอิ้นว่าน็อก บ่ฮู้โตว่าเจ้าของเป็นโรคหัวใจ คือมันเป็นเบาหวานธรรมดา เป็นเบาหวานความดันธรรมดา บัดนี้มันก็เป็นหนักมา มันก็มาเกี่ยวกับโรคหัวใจนำ ไขมันอุดตัน เพิ่นว่า อยู่บ่เป็น อยู่บ่ได้ นอนก็บ่เป็นสุข นั่งก็บ่ได้ มันป่วยอยู่บ่เซา ป่วยนำโรคเฮานี่ล่ะ โรคเบาหวาน โรคความดันนี่ล่ะ มันหลายโรคมาเกี่ยวพันกัน มันก็อยู่ยาก เบาหวานปู่ขึ้น 880 เครื่องอาจนบ่หลับ ปวดหัว วินหัว ย่างก็บ่ได้ ย่างก็เซซ้ายเซขวา โอ้ย หัวใจก็หดหู่วิเวกวังเวงวิโวเว เป็นเบิดคู่แนว เป็นคู่อย่าง ก็เลยมากินยานี่ บัดนี้ไปตรวจอะ ไตก็ปกติ เอ้า เบาหวานก็ปกติ ความดันก็ปกติ ค่อยดีขึ้น ดีขึ้น เป็นระยะมา ดีขึ้น เดี๋ยวนี้ปกติ กินข้าวแซ่บ นอนหลับ นอนเป็นเวลาตั๊ว กินทิพย์เกสรบ่ ห้วย กินโดนแล้วได้ กินมาสามชุดเลยเด้ สามชุด สั่งชุดละ 2,000 2,000 ก็กินมาสามชุดแล้ว ก็มาสั่งเกศเพชรให้ยายแหน่ กินทิพย์เกสรนี่มันก็เลยอยู่ได้บัดนี้ อยู่ได้ ตื่นมาอยากไปโลดเด้ ตื่นมาอยากไปโลด เพราะว่ามันมีแฮงเนาะ มันมีแฮงไป มีแฮงอยากเฮ็ดน่ะนะ ห้วย ปลูกผัก ปลูกหมี่ ปลูกหมากพริกหมากเขือ ว่าจนเขาว่า เอ้า ฤาษีบ่เห็นหุงก็คือเฮ็ดดีแท้ เขาว่า เอาเฮ็ดดี <laughs> ตัวมันมีแฮงเนาะ มันมีแฮงอยากเฮ็ด คนเฮาก็ อันนั้นมีแฮงแล้วมันอยากเฮ็ดเด้ อยากเฮ็ดอยากสร้าง เป็นจนหัวโลกหัวหล่อน แถนี่หัวนี่สามเที่ยวสี่เที่ยวเด้ แถ แต่กี้ผมอยู่พี้ อยู่กลางหลังพี้ มันหล่นหลายก็ได้โกนได้ถิ่มได้แถ มันป่วยไปไสบ่ได้ก็นอนเบิ่งโทรทัศน์ ว่ายาตัวใดมันสิถืกเจ้าของ ยาตัวใดมันสิถืกกับโรค ก็เลยมาฟังเกศเพชรกับอันทิพย์เกสรนี่ บ้า บ้านรักแท้นี่ เป็นตาถืกโรคแท้ว่าซั่น ยายก็ป่วยพอยายบัดนี้ เป็นมึนชา ตีนบวมย่างบ่ได้ บ้า ว่าสั่งกันนะว่าซั่น เห็นโทรทัศน์เขาก็เขียนเบอร์มันไว้ พอได้เบอร์มันแล้วก็โทร ก็เลยอีนางนี่เลยมาส่งบาดนี้ ก็ลองกินเบิ่ง บ้า ว่ามันคือ ผัดคือเบาๆ ขึ้น คือดีขึ้น มันเป็น มันอยู่ได้อยู่นะว่าซั่น เทื่อละ 2,000 เทื่อละ 2,000 ก็สั่งมาหลายซองแล้วล่ะ อันนี้ก็ยังอยู่สามกล่อง ก็เลยพออยู่ได้ แต่กี้มันสั่น ยามเมื่อยยามนั่นมามันสั่นยายก็ย่างได้บัดนี้ ยายจากย่างบ่ได้ก็มาย่างได้บัดนี้ ห้วยมันถือเกศเพชรตัวนี่ว่าซั่น ก็เลย นี่ยังสิกินน้ำเข้าไปอีกยังสอนอะไรลูกหล่ะโอ้ยงงเงินเงินลูกหล่ะงกเงินเงินอยู่บ่เป็น โยกอยู่จังซี่ โยกอยู่จังซี่ มันทั้งตาลายทั้งเมื่อยทั้งวิน มีเบิดสู่แนวเอาโลดมันขึ้นมันนอกลูกหล่ะมันนอกนะ มันสิตายมันสิตายเฮาบ่ฮู้ทีบเด้โอ้ไปบ่รอดหลับตา หลับตาทองเอาได้ยินแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าทองอิติปิโสไว้เด้อยามสิตายว่าซั่นกะทองอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนคิดว่าเจ้าของตายบัดนี้มื่นตาขึ้นว่าแม่นอยู่สวรรค์บ่แม่นจักหยังบัดนี้อยู่ทั้งดังทั้งมีเบิดบัดนี้สายยุ่มอยู่ยับยาง โอ้ยตาย ผู้ขามาอยู่อันห้องฉุกเฉินว่าแม่นอยู่สวรรค์ <laughs> มันบ่แม่นโอ้ยมันบ่ทันตายอดีว่าซั่น มันนอกซื่อๆว่าซั่นย่านมันเห็นหยังเกิดมามรณังธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้แต่ว่าอย่าให้มันทรมานเฮาหลายต้องดูแลสังขารแน่ว่าซั่นจังว่ามาพ้อกับยาอันนี้ ก็พ่ออยู่ลูกละคู่มือนี่พ่ออยู่พ่อไปพ่อมาย่ายกับผัดย่างได้บัดนี้จึงกินเกศเพชร ตีนบวมตีนไข้ตีนซ่า ลูกเก่าลูกมาตุ่มเป็นเบิดเพิ่นนั่นห้วย ทั้งโรคเส้นโรคเอ็นลูกเก่าอิหยังก็มีเบิดว่าซั่นมากินเกศเพชรพอดีบัดนี้ก็เลยปะให้เพิ่นกินเกศเพชรบัดนี้ เฮาเลยมากินทิพย์เกสรบัดนี้ถือกับยาทิพย์เกสรว่าซั่น โอ้ยสาธุเด้อทิพย์เกสรเอ้ยมนพิลารักแท้เอ้ยบุญค้ำนำสู้เด้อลูกหลาเอ้ย อยู่ดีมีแห้งเด้อก็ลองกินซะก่อนว่าถือบ่ถือกะยาดอกว่าซั่นลองกินซะก่อนกินซะก่อนอย่าไปเสียดายเที่ยมันเป็นบุญได้ลูกหล่ะเป็นบุญของไผของมันเที่ยมันถือ พอว่ามันถือคักแล้วยายก็ถือเกศเพชร
แม่ถนอมผู้เทียมล่มอยู่บ้านหนองม่วง อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครเป็นมึนชาเป็นเดือน 2-3 เดือนแม่เป็นอยู่เริ่มแรกแม่เป็นนั่นแม่ตกบันไดมึนบันไดบัดนี้ตีนน่ะหลุดเข็ด เข็ดแล้วเป็นหลุดซ่าอยู่บ่เศร้าเลยซ่าย่างบ่ได้เลยตีนนี่มันไข่มันบวมแดงจนย่างบ่ได้ตายเลยกูบัดนี้คิดอยู่มึนซ่าแล้วก็เจ็บนอนบ่หลับโอ้ยมันปวดมันซ่าปลายตีนย่างบ่ได้นอนไห้อยู่ มันปวดหลายไข้บวมขึ้นเมื่อขึ้นตีหนึ่งตีสองก็บ่หลับจนสอดแจ้งนอนไห้อยู่มันปวดมันซ่า มึน ไปยากมายากมันก็นอนไห้ตัวลูกโอ้ยก็คิดว่าตายบัดนี้บ่พอปีนี้ละกูเนี่ยมันเจ็บคักหลายแม่เว้า มันมึนมันย่างบ่ได้เลยเด้ เป็นแห้งอีหลีนี่ช่วงแม่เป็นแห้งอีหลีเนี่ยวินติงคิงก็บ่ได้มีแต่นอนกับนอนแม่บ่คิดว่าสิได้กินข้าวใหม่ ว่าสิตายก่อนกินข้าวใหม่พุ่นล่ะมันป่วยแห้งหลายกูนี่บุญหลายอยู่บ่น้อได้กินข้าวใหม่อยู่บ่น้อพอดีมากินเกตเพชรนี่รสโอ้จะมันถือคัก จะมันดีคักแม่ก็สิกินประจำเลยที่แรกนะน้องแนะนำมา น้องว่าเอ้ยเจ้ากินอยู่บ่เกตเพชรนี่กินอยู่เขาเลยมาให้กินไข้ดีขึ้นดีขึ้นพอเพิ่นได้เงินได้เพิ่นก็เลยสั่งมาให้กินกินข้าวแซ่บนอนหลับดีอยู่ลูกแม่ก็ว่ารู้สึกว่าดีขึ้นหลาย ดีหลายอีหลีนี่แหละถือคักก็แม่นแม่ถือคักกินข้าวแซ่บนอนหลับปันยังถือคักแท้ๆทิพย์เกสรก็เกตเพชรเนี่ยดีขึ้นหลายอีหลีแต่ว่าโอ้ดีดีดีคู่มือนี่ก็ไปได้อยู่แม่น่ะสบายเลย